ช่วยรีวิวบรรยากาศหอพักให้ฟังหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ในส่วนของบรรยากาศมหาลัยก็จะกว้างขวางค่ะ แล้วก็ร่มรื่น ในส่วนนี้ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลย
ช่วยรีวิวบรรยากาศหอพักให้ฟังหน่อยค่ะ เป็นยังไงบ้าง
ในส่วนของบรรยากาศมหาลัยก็จะกว้างขวางค่ะ แล้วก็ร่มรื่น ในส่วนนี้ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมายเลย
หนูว่าบรรยากาศในหอพักเนี่ยก็คือดีนะคะ บรรยากาศห้องเรียนเนี่ยก็คือดี อาจารย์ก็น่ารักค่ะ เพื่อนๆก็เป็นกันเอง บรรยากาศห้องเรียนนี่คือแบบว่าน่านั่งเรียนมากค่ะ แล้วก็หนูชอบในตรงส่วนของฟิตเนสแล้วก็โรงอาหารมากๆเลยค่ะ
แล้วถ้าน้องๆเขาไม่เก่งภาษาอังกฤษเนี่ยมีผลต่อการเรียนไหมคะ
ส่วนตัวก็ไม่เก่งเลยค่ะ ภาษาอังกฤษนี่ติดลบมากกลัวมากๆเหมือนกันค่ะว่าตอนที่เข้ามาเรียนว่าเราจะเรียนได้ไหม แต่ก็พอเข้ามาเรียนจริงๆค่ะปรากฏว่าอาจารย์ท่านใจดีมากๆเลยค่ะปูพื้นฐานให้แบบ ตั้งแต่ต้นเลยค่ะ
ก็ไม่ยากค่ะเพราะว่าด้วยอาจารย์ท่านค่อนข้างที่จะแบบให้ความละเอียดอ่อนกับพวกเราในเรื่องนี้ค่ะค่อนข้างไปแบบทีละเล็กทีละน้อยแล้วก็เหมือนปูให้เราค่อนข้างแบบเอาให้แน่นเลยอะค่ะคือแบบว่าให้เราแบบสามารถที่จะว่าเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้มากกว่าแบบสามารถแบบไม่กลัวภาษาอังกฤษที่แบบว่าไม่สามารถแบบเหมือน dead air ไปเลยให้เราพูดได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ส่วนตัวหนูจะเป็นของทุนส่วนตัวค่ะ
ของหนูเนี่ยจะเป็นทุนกู้ยืมค่ะ
ใช้ทุนกู้ยืมค่ะ
ใช้ทุนกู้ยืมค่ะ
ส่วนตัวหนูนะคะใช้ทุนกู้ยืม
หนูก็ใช้ทุนกู้ยืมค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ไม่ยากค่ะก็มีพี่ๆค่อนข้างที่จะแบบบอกรายทุกๆรายละเอียดทำให้เราเข้าใจง่ายแล้วก็ ไม่ยากที่แบบว่าที่จะแบบทำเรื่องที่จะขอกู้ยืมค่ะ
ฝากถึงน้องๆที่กำลังตัดสินใจจะมาเรียนผู้ช่วยพยาบาลหน่อยค่ะ
ถ้าคนที่กำลังตัดสินใจที่จะเรียนแล้วก็มีความกังวลว่า จะเรียนได้ไหมยากเกินไปไหมอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะแนะนำทุกคนว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิด
ค่ะก็สำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจที่จะมาเรียนสายอาชีพนี้เป็นผู้ช่วยพยาบาลนะคะก็มหาลัยเวสเทิร์นนะคะก็เป็นที่ตอบโจทย์สำหรับที่หนึ่งค่ะ
สำหรับน้องๆที่กำลังตัดสินใจอยากจะมาเรียนผู้ช่วยพยาบาลที่มอเวสเทิร์นนะคะ แนะนำเลยค่ะ เพราะว่าที่นี่เป็นที่เดียวที่สามารถกู้ยืมเงินได้เต็มจำนวนค่ะ
สำหรับน้องๆที่จะมาเรียนนะคะ แนะนำค่ะ เพราะว่า มีทุนกู้ยืมให้เต็มจำนวน แล้วก็เรียนเร็วมีงานทำค่ะ
ค่ะฝากถึงน้องๆ ถ้าใครอยาก เรียนจบเร็ว แล้วก็มีงานรองรับเลยก็ มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นเลยค่ะ
ค่ะสำหรับน้องๆคนไหนนะคะที่สนใจจะเรียนผู้ช่วยพยาบาลนะคะใช้เวลาเรียนเพียงแค่1ปีแล้วก็จบไปมีงานทำรองรับแน่นอน
ถ้าเกิดใครนะคะอยากได้ลองมาสัมผัสบรรยากาศใหม่ๆ คุณครูที่น่ารักแล้วก็พี่ๆที่ใจดีทุกคนนะคะ แล้วก็มาเจอกันได้ที่มอเวสเทิร์นนะคะ PN ผู้ช่วย 1 ปีค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ กว่าจะเป็นผู้ช่วยพยาบาลไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ ตอนนี้ที่มหาวิทยาลัยเวสเทิร์นของเราเปิดรับสมัครน้องๆผู้ช่วยพยาบาลอยู่นะคะ ถ้าสนใจสอบถามได้ตามช่องทางที่ขึ้นไว้ได้เลยค่ะ